โอ้ น้องวิ่งไวมากเลยครับ ผมแลนมาทันเลยอ่ะ บ่ไหวครับ รถยังไม่แห้งครับแห้งเนี่ย นะครับไถหางซีนะนี่หางบุกเบิกวิ่งรอดไถเลิกบ่ รุ่นผมแลนน้ำมาทันอ่ะผมต้องยอมแพ้ครับ สุดยอดจริงๆเลยน้องสุดยอดเลย ขับรถได้เร้าใจมาก นี่ฮะ Newholland T6020 110 แรงม้าพลังเทอร์โบ คันนี้แกะห้างมานะครับผม ใหม่ห้างนะไม่ใช่เก่านอกเด้อ แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวสิพามาชมใส่กลางน้องเพิ่นนะครับ เนี่ยมันสิเศษประมาณ 3-4 ห้อย 2-3 ห้อยเนาะนี่ครับ เห็นเนาะ เดี๋ยวมาเมืองว่าน้องเพิ่นจะแก้ปัญหาจังไดเนาะ ผมกับว่าท่านละเคยเห็นคือกันนะครับคันนี้ เสียโอ๊ตนะครับ แต่ว่าประทับใจบางนึงน้องแกไถลึก ไถลึกคักแล้วก็ ไถเร็วพร้อมนะครับ ไถเร็วก็ อันรถผมมันไถหามควนเกียร์สองผมนี่ แล่นไวให้กิหลีครับ น้องน่าจะใช้รอบ 1,800 ถึง 2,000 นะครับผม เอาแต่ว่าเมื่อคลิปนี้ก็ พามาชมใส่กลางน้องเพิ่นกันนะครับว่า ฝีมือน้องเพิ่นสิเป็นจังไดเนาะ ก็ออกตัวแทนน้องก่อนนะครับน้องก็ยังบ่ทันละเก่งเนาะ บ่ค่อยได้ขับครับน้องแกเรียนหนังสืออยู่ แต่ว่าเขามีใจรักในด้านรถไถ พ่อก็เลยซื้อให้นะครับ ราคาค่าตัวประมาณ 2,700,000 นะครับคันนี้ เอาเดี๋ยวมาชมกันครับว่าน้องเพิ่นจะแก้ยังไงโอ้ข้างล่างเหลือหลายตัวนี้ ประมาณ4ห้อย5ห้อย เอาขึ้นมาแล้วครับผม มึงว่าแต่สีใบมีดยังมาหล่อนๆอยู่พี่น้องเอ้ยไม่บ่ไม่กะ น้องเพิ่นบ่ค่อยได้ขับครับโดนๆมาขับเถื่อ เอิงครับสุดผาน รถยังไม่แห้งเลย อยากได้จะคันเด้เนาะถึงรางวัลที่หนึ่งนี่ เอาครับน่าจะเหลือ3ผาน3ห้อย แต่น้องเพิ่นจะไปสุดเลยบอกเรื่องใด เอาครับผมน้องเพิ่นไถเสร็จมาเลยนะครับเพิ่นบ่เอาเศษ เน้นแล้วครับบ่เน้นงาม สไตล์ใครสไตล์มัน โอ้ มึงมาเลยพี่น้อง <laughs> ไอ้หามึงเปิดว่าอะไรเร็วอะ ผมจะยอมแพ้แล้ว เรียนน้ำบ่ไหวครับเมื่อยมันยาว ขี่ไถไหม ขี่ไถแม่ศาสตร์ไปดงดง นะครับน้องเพิ่นไถเสร็จมาเลยนะครับ เพิ่นบ่เอาเศษเนี่ย ไถแล้วมาเลยว่าเมืองว่าน้องเพิ่นจะไถยังไง ผมกับทางบ่ทันละเคยเห็น ฮะของเจ้าของครับไถยังไงก็ได้ดอก น้องพี่น้อง เลี้ยวคือกัน เดี๋ยวมาชมใส่กลางน้องมันกันนะครับ ว่าน้องเพิ่นจะขับเป็นแนวไหนเนาะเพิ่นบ่เอาเศษนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่ารอบนี้เราจะถอยหรือเปล่า น้องเพิ่นอาจจะเน้นแล้วนะครับบ่เน้นสวย นะครับเราจะไปเลยหรือเปล่าหรือเราจะถอย เอาจอดแล้วครับถอยถอย ถอยหรือกลับลำแล้ว <laughs> กลับลำครับ กลับลำเอาเลย ของเจ้าของครับไถยังไงก็ได้ว่าแต่มันเลี้ยวไว้ เมืองแล้ว เหยียบคักเหยียบแน่เสียโอดโอ้สุดยอดอีเลยครับ ยอมใจไปรุ่นเลยครับ รุ่นนี้มันมีค่าใส่กลาง เพราะว่าล้อมันสูง แต่ว่าในค่าใส่กลางนี่บอกเลยครับ หารถมาดึงรถ อ้าวน้องเอาแบบเสร็จรวดเร็วทันใจนะครับผม เอาครับผมน้องมันถอยมาครับรอบนี้ คือน้องเพิ่นจะบ่เอาเศษนะครับคือไถแล้วใส่กับกลับลำเลย กลับลำหันหัวกลับเลยนะครับ เอาครับสูตรไฟสูตรมันเนาะ สูตรน้องเนี่ยสูตรแล้วเร็วนะครับ สูตรเสร็จเร็ว เอา สูตรใครสูตรมัน เลี้ยวคือเก่าเลี้ยวคือกันเนาะ เฮ็ดจังซี่ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะมันเลี้ยวไว แต่ว่า มันก็สิบ่ตรงหรอวะ เนี่ยมันก็สิ ตรงอยู่แต่ว่าก็สิบ่คักปานใดเนาะ เอาเมืองน้องเพิ่นสิเก็บใส่กลางแนวใดบัดนี้ บัดนี้เพิ่นเก็บใส่กลางแล้วมาเมืองเพิ่นสิเก็บห้องกลางจังใดนะครับบัดนี้โอ้มันห่างซะเหลือเกินนี่ มาเมืองครับว่าน้องเพิ่นสิเก็บ คือยังที่ตัวเฮาเก็บกันบ่ ไปไหนอ่ะ บ่เก็บบ่ ถ้าบ่เก็บนี่หางพวนมาไถนี่บ่เต็มนะครับนี่ ไถสองรอบบ่เต็มนะครับ แล้วก็เวลาปลูกอ้อยก็บ่งามนะครับใส่กลางสิเพราะว่าดินมันเหลืองนี่ น้องออกน้องเพิ่นเอาหัวงานก่อนครับ เดี๋ยวจังไดจังมาชมกันเนาะ น้องมันเก็บ ร่องกลางอยู่ครับผม เมื่อกี้เพิ่นไปเก็บหัวงานก่อนเพิ่นเลยกลับมาเก็บที่หลัง ตอนแรกผมนึกว่าเราสิบ่เก็บ นี่ครับ เก็บอยู่ ถ้าบ่เอาหางสามเก็บเดี๋ยวจะ ไถชี้รอกกับบ่เต็มในหางพ่วนนี่ ผมนึกว่าเราสิบ่เก็บเราไปเก็บหัวงานก่อนสิครับนี่ครับ เราไถเขาตื้นๆตรงนี้ เดี๋ยวเราน้องกลับมาครับผม พลาดนิดเดียวนะครับ ผมคิดว่าน้องเพิ่นจะกลับมาอีกรอบนึง เพิ่นไปรอบเดียวพอเลยครับผม นี่ครับแต่ว่าเอาหางพ่วนไถกับสองรอบกะ ถือว่าสิเต็มอยู่ดอกเนาะ เอาครับสูตรไผสูตรมันนี่ครับแล้วน้องไปจับงานใหม่แล้วครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ